สวัสดีครับ ผมต่อทูตสวรรค์นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้รับฟังว่าเออทางผมเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะก็จะเป็นเอ่อร้านที่ทำการตรวจกายภาพของพระนะครับด้วยกล้องกำลังขยาย หนึ่งพัน เท่านะครับด้วยกล้องกำลังขยาย หนึ่งพัน เท่านะครับร้านเนี่ยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับถ้าใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะฮะก็สามารถนะครับเข้ามาพบปะพูดคุยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะฮะว่าอยู่ไหมสะดวกไหมครับหรือไม่ก็ส่งทางช่องทางขนส่งทั่วไปมาให้ตรวจได้นะพอเราตรวจเสร็จปุ๊บผมก็จะทำการส่งกลับไปให้นะครับเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายว่าเอ่อสิ่งที่ผมเนี่ยนะครับตรวจพระสมเด็จแต่ละองค์นั้นเนี่ยที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้นำมาให้ตรวจเนี่ยตรวจอะไรได้บ้างนะครับตรวจอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็คือผมก็จะต้องตรวจในสิ่งที่เป็นเอ่อผลึกก่อนนะครับผลึกเนี่ยก็คือในที่นี้คือผลึกที่เป็นกายภาพนะครับที่ผ่านระยะเวลามาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับก็คือเป็นผลึกแคลไซต์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผลึกอะลาโกไนต์นี่คือกายภาพที่เราจะต้องเจอทุกองค์นะครับที่แท้ทันสมเด็จจารย์โตนะครับเราจะต้องตรวจตรงนี้นะครับต้องตรวจว่ามีผลึกแคลไซต์ไหมผลึกอะลาโกไนต์ไหมครับจากนั้นผมก็จะมาดูในส่วนของความเป็นธรรมชาตินะครับความเก่านะครับความผุพังนะครับการสึกกร่อนนะครับรอยแยกรอยร้าวนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับความเป็นธรรมชาติในเนื้อพระนะครับความละเอียดในเนื้อความฟูความฟูในเนื้อนะฮะปุยเมฆปุยฝ้ายอย่างเงี้ยฮะก็คืออาจจะตรวจด้วยตัวนี้นะครับตัวกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับควบคู่ไปนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกายภาพที่เกิดขึ้นด้วยกล้อง หนึ่งพัน เท่าก็คือเอ่อผลึกแคลไซต์นะครับที่เราจะต้องเจอในพระที่ถึงยุคนะครับแท้ทันสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับที่เป็นผู้สร้างและเป็นผู้อธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะดูในส่วนของเนื้อหามวลสารนะครับมวลสารในพระที่เราพบเจอนั้นพอกายภาพที่เป็นผลึกเอ่อเราเจอแล้วเราก็จะไปดูมวลสารนะครับมวลสารในพระองค์นั้นๆที่นำมาตรวจมีอะไรบ้างอาทิเช่นผงพระสมเด็จนะครับก็คือผงพุทธคุณนะครับตีนิสิงเหอิทิเจปัตมังมหาราชนั่นคือผงที่พระสมเด็จเอ่อสมเด็จโตนะครับได้เอ่อใช้ชนวนดินสอพองนะครับเขียนที่กระดานชนวนนะครับแล้วก็ขูดลงมาเป็นผงผงผงนะครับคือผงเหล่านั้นก็คือมีพุทธคุณ นะครับ มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีคาถา มีพุทธคุณนะฮะ แล้วก็นำมาส่วนผสมมวลสารนะครับ มวลสารอื่นๆอาทิเช่นนะครับ แร่รัตนชาติ กรวดสีเทานะครับ กรวดแม่น้ำนะครับ หรือบางองค์อาจจะพบเจอแร่ทองคำนะครับ แร่เหล็กน้ำพีนะครับ หรือแร่รัตนชาติ แร่เหล็กไหลพายดำนะครับ แบบนี้นี่คือสิ่งที่มีคุณสมบัติต่างๆนะครับ ในความเป็นมงคลที่สมเด็จจารย์โตครับได้นำมานะครับ ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งอะไรเงี้ยนะที่เราจะต้องพบเจอนะครับ แล้วก็ผงถ่านก้านธูปนะครับ เศษเถ้าใบลานนะครับ เนี่ยนะครับ จะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่เอ่อควรจะต้องพบเจอนะฮะ ก็คือมวลสารของพระกำแพงนะครับ หรือว่าพระซุ้มกอที่นำมาบดละเอียดนะครับ เพราะว่าตอนที่สมเด็จจันโตได้ธุดงค์ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ ก็ได้ไปพบเจอพระในกุเจดีย์เก่าๆนะฮะ พระในกุนะครับ วัดทุ่งเศรษฐีนะฮะ ที่เป็นเอ่อกุพระกำแพงนะฮะ พระซุ้มกอนะสมเด็จก็ได้นำมานะครับ พระที่แตกหักนะครับ เพราะว่าพระเหล่านั้นก็มีพุทธคุณนะฮะ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของคนรุ่นสมัยก่อนที่ทำขึ้นมานำมาตำแล้วก็นำมาทำเป็นเอ่อเนื้อพระนะครับนำมาทำเป็นเนื้อพระ เป็นมวลสารนะครับ โรยตอนกดพิมพ์ขึ้นมานะครับ ตอนตอนที่โปรยลงมาตอนกดพิมพ์พระนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ พอเราพบผลึกนะครับ ผมก็จะมาดูมวลสารว่ามวลสารมีอะไรหรือบ้างนะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของพิมพ์ของพระนะฮะ พิมพ์พระเราก็จะระบุให้กับ เอฟ ซี นะครับ ที่นำมาให้ตรวจว่าเออองค์นี้นะฮะ อาทิเช่นองค์นี้นะฮะ อันนี้เป็น เอฟ ซี จากทางบ้านนะครับ นะครับ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับ ขับรถมาไกลถึงนี่เลยนะ ก็ <laughs> ยินดีนะครับ ก็บอกว่าวันหน้าวันหลังนะ ถ้าถ้ายังไงส่งไปรษณีย์มาก็ได้ แพ็คดีๆนะครับ ใส่ไอ้ตัวกันกระแทกดีๆนะครับ ก็ถึงเหมือนกันนะฮะ ก็อาจจะไม่ต้องแบบลำบากมานะครับ เพราะว่าไกลนะครับ เราก็ตรวจเนี่ยนะครับ นี่เป็น เอฟ ซี จากอุตรดิตถ์นะครับ นะครับ มาเองเลยนะครับ ผมก็ตรวจให้นะครับ ตรวจให้นะครับ เนี่ยผมก็จะดูพิมพ์นะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน เกศทะลุซุ้มนะครับ เกศทะลุซุ้ม นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็องค์นี้กายภาพถึงยุคนะฮะ นะฮะ เป็นกายภาพถึงยุคนะฮะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะผมก็จะตรวจด้วยตัวกล้อง หนึ่งพัน เท่าก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ อ่า นะ ให้ ให้กับ เอ่อ ทาง เอฟ ซี นะครับ ในช่อง YouTube ของผมได้ดูไปด้วย นะครับ สิ่งที่เราจะต้องพบเจอนะฮะนี่ฮะผลึกนะครับผลึกแคลไซต์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มีหลายกายภาพนะนะครับแคลไซต์ก็เกิดจากปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นมวลสารหลักนะครับที่นำมาทำพระนะครับปูนเปลือกหอยแล้วก็น้ำปูนที่ดันตัวขึ้นมาผ่านกาลเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้นไปทำให้เกิดเป็นผลึกแข็งนะครับเป็นผลึกแข็ง นี่นะฮะก็ จากภาพเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าน้ำแป้งน้ำปูนนะฮะเมื่อดันตัวขึ้นมานะฮะนี่ฮะที่เกาะอยู่บริเวณผนังคูหา นะครับจะเห็นว่ามีความเป็นแบบ นะครับเป็นก้อนผลึกแข็งๆนะครับใสฉ่ำวาวเรียงรายกันอยู่นะฮะวางนอนกันอยู่เป็นธรรมชาติมาก นะครับวางนอนเรียงรายสลับทับซ้อนกัน นะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับมีมีแต่กาลเวลาเท่านั้นที่จะทำได้ นะครับไม่ไม่ใช่เกิดจากการกระทำจากมนุษย์แน่นอนนะครับซึ่ง นะครับพระโรงงานหรือพระที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับก็ ยังไม่สามารถทำให้พบเจอผลึกแคลไซต์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ได้นะครับแบบนี้ได้ นะครับ นะครับเราก็จะพบเจอแบบนี้นะครับทั้งองค์เลยนะฮะ ทั่วทั้งองค์เลยนี่นะครับ เราเราจะดูง่ายนะครับถ้าเราเจอแบบนี้ทั่วทั้งองค์นะฮะแต่บางองค์ก็อาจจะมีกายภาพที่ไม่ ไม่ ไม่ทั่วทั้งองค์เราต้องพิจารณาเป็นเปอร์เซ็นต์นะอันนั้นอาจจะเป็นแบบอายุที่คาบเกี่ยวกันระหว่างเอ่อ หลังที่พระสมเด็จนะครับสมเด็จพระยันโตได้มรณภาพไปก็มีการทำพระขึ้นมาใหม่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเราต้องพิจารณาเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะว่าแคลไซต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่องของผมผมจะให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับถึงจะมองว่าถึงยุคนะครับมองว่าถึงยุคอ่า นี่ฮะ ดูครับนี่แคลไซต์ที่เกิดขึ้นนะสวยงาม นะครับสวยงามและเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเป็นธรรมชาติมากๆนะครับผมเป็นช่องที่ให้ เอ่อความรู้นะครับเกี่ยวกับการดูพระสมเด็จด้วยกายภาพนะครับด้วยเนื้อหามวลสารด้วยความเก่า มาก่อนพิมพ์พุทธศิลป์พิมพ์ทรงอะไรต่างๆผมก็จะดูเป็นลำดับเอ่อท้ายๆนะครับว่า องค์นี้เนี่ยออกมาจากเอ่อวัดอะไรนะครับวัดระฆัง วัดบางขุนพรหมวัดใหม่อมตะรสนะฮะเป็นพระกรุไหมนะครับองค์นี้มีคราบกรุมีลักษณะของเนื้อเนี่ยเป็นสีอะไรเราก็จะจะบอกลูกค้าทั้งหมดนะฮะจะบอกให้นะครับว่าอย่างคราบกรุต่างๆพระกรุเนี่ยนะครับเราก็จะดู พิจารณากันอีกเหมือนกันนะว่าสมมติว่าจะเป็นพระกรุนะครับในสมเด็จวัดบางขุนพรหมอย่างเงี้ยนะครับเจดีย์เก่าเจดีย์ใหม่เราก็จะ บอกลูกค้านะฮะว่าเออเป็นกรุไหนนะครับแจ้งลูกค้าไปว่าเป็นกรุไหน นะครับอ่า นะครับเราเรามีวิธีการดูแยกย่อยกันออกไปเนาะ นะครับอย่างองค์นี้เนี่ยนะครับมวลสารก็ จมลงไปในเนื้อนะครับในน้ำปูน นะครับในในเนื้อและแล้วก็เกิดแคลไซต์นะครับอะลาโกไนต์เนี่ย นะครับขึ้นสลับทับซ้อนซ้อนทับ นะครับเนี่ยตัวก้อนขาวขุ่นที่เห็นในรูปนี้ก็จะเป็น ในส่วนของผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณนะฮะที่สมเด็จนำมาโปรยก่อนกดพิมพ์นะฮะนี่นะเป็นเม็ดขาวๆขุ่นๆนะฮะจะไม่ไม่ใช่ตัวผลึกแคลไซต์นะตัวนี้เป็นผงพุทธคุณนะ นะฮะเป็นมวลสารนะฮะอ่ะ เราก็มาไล่ดูมวลสารกันนะครับเนี่ยอย่างเม็ดดำๆนี้ก็เอ่อเป็นผงถ่านนะครับเป็นขี้เถ้านะครับที่กระจุกตัวกันอยู่ตอนกดพิมพ์นะฮะอ่ะองค์นี้เนี่ยแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายเลย นะครับเนื่องจากว่าเราเราพบเจอในส่วนของผลึกแคลไซต์นะครับเนี่ยนะครับอะลาโกไนท์ที่ เกิดขึ้นและจะต้องมีเหมือนกันทุกองค์นะครับเป็นคุณสมบัติข้อแรกเลยก่อนเราจะไปดูอย่างอื่นนะครับถ้าเราไม่เจอกายภาพแบบนี้ก็คือคงไม่ได้ดูอย่างอื่นให้แล้วเพราะว่าเออพระที่ทำขึ้นมาใหม่ก็ดีครับหรือพระที่ไม่ถึงยุคเนี่ยนะครับก็มีมวลสารหรือมีพิมพ์คล้ายๆกันนะฮะก็จะไม่ได้พิจารณาต่อนะครับ นะครับเราจะดูเรื่องของความเป็นผลึกแคลไซต์ก่อน นะครับอ่ะถ้าถึงยุคปุ๊บเราก็จะมาดูเรื่องของมวลสารนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับความเก่าการผุกร่อนนะฮะการแตกร้าวนะครับการเหี่ยวย่นของพระนะครับความเนื้อฟูไหมนะครับมีลายในเนื้อมีความละเอียดในเนื้อไหมรวมถึงดูพิมพ์พระให้นะครับว่าเป็นพระพิมพ์อะไรวัดอะไรนะครับจัดสร้างประมาณปีพศอะไรกายภาพผลึกแคลไซต์เป็นแบบไหนเป็นผลึกแท่งเป็นผลึกแบบกลมหรือเป็นผลึกแคลไซต์ละลายตัวหรือเป็นผลึกแบบแคลไซต์รวมตัวกันใหม่จนกลายเป็นกายภาพปูนเปลือกหอยเป็นหินแล้วนะฮะคืออันนั้นคือเก่าเป็นยุคต้นๆเลยนะซึ่งผมก็จะอธิบายว่าเอ่อองค์นี้นะครับเราพบเจอแคลไซต์แบบไหนนะครับรวมถึงมีรูปถ่ายให้ดูด้วยนะครับ ส่วนบางองค์ที่แบบว่าสวยมากๆนะครับผมก็จะเอ่อขออนุญาตถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อเผยแผ่ในในช่องนะครับต่อไปนะครับรวมถึงก็ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี จากทางบ้านนะถ้ามีราคาในใจหรือแบบว่าอยากจะให้ช่วยนะครับปล่อยขายให้ก็ ยินดีนะฮะอาจจะแบบว่าเดี๋ยว นะครับเราก็จะทำคลิปแล้วก็แจ้งราคาหรือเบอร์โทรไปให้นะครับสำหรับเอ่อให้ เอฟ ซี ท่านอื่นๆนะฮะได้ศึกษาไปด้วยกันแล้วก็เผื่อใครชอบในองค์นี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ว่าเปิดราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับค่าดูเบื้องต้นนะครับที่ทางช่องของผมนะฮะทางร้านได้ตรวจสอบเนี่ยนะครับถ้า หนึ่งถึงสิบ องค์เนี่ยนะครับผมก็จะคิดอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับถ้าองค์เดียวเนี่ย หนึ่งถึงสาม องค์เนี่ยนะครับจะคิดองค์ละสามร้อยนะฮะถ้าเยอะๆเราก็จะลดราคาให้สิบองค์ขึ้นไปก็ผมจะคิดแค่องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับก็จะดูรายละเอียดให้หมดนะฮะดูรายละเอียดให้หมดนะครับอ่ะวันนี้ก็นะครับออกมาอธิบายให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้ได้ทราบนะครับได้รับชมกันว่านะครับทางช่องของผมนะครับทางตัวผมนะฮะนะครับก็ให้ความรู้แล้วก็เอ่อรับตรวจพระสมเด็จที่ถึงยุคแท้ทันสมเด็จยันโตครับด้วยกล้องกำลังขยาย หนึ่งพัน เท่ายังไงบ้างรายละเอียดนะฮะอ่านะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับให้ให้กับช่องของผมนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะช่วยแชร์นะครับ Subscribe อะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็ไม่มากก็น้อยต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ